ตอนนี้นะครับเราก็พร้อมแล้วนะครับ ข้างหลังผมก็จะเป็นงูเห่านะครับ ที่จะมีความหลากหลายทางด้านสีสันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่างูเห่าเนี่ยมันจะสามารถมีสีสันเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ คือคุณต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าบางคนคิดว่างูเห่าต้องตัวสีดำครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาชี้ชัดนะครับว่างูเห่าจำเป็นต้องมีสีดำไหมโอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกัน ใจเย็นๆ โอเคนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นงูเห่าไทยนะฮะที่มีเขาเรียกว่าสีมาตรฐานนะครับส่วนมากก็จะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ นี่ครับเราดูว่าเป็นงูเห่าจริงหรือไม่นะฮะ นะฮะ เย็นๆนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ คุณจะเห็นดอกจันนะครับที่เป็นรูปตัวโอนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานของ งูเห่าไทยนะฮะเห็นไหมฮะ นะครับเห็นไหมครับ ลองดูสีสันของเขาครับ นะฮะนี่ก็จะเป็น สีที่เป็นมาตรฐานที่พบได้ทั่วไปนะฮะ นะเห็นไหมครับพอ เราเข้าไปคุกคามเขานะครับเขาก็จะมีพฤติกรรมนะครับในการแผ่แม่เบี้ยครับ เห็นไหมฮะ นะครับคือดูดอกจันนะฮะดูดอกจัน นะครับดูดีๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเอานะครับงูเห่านะครับที่มีตัวสีแบบนี้นะครับแต่ว่ามีดอกจันอีกแบบให้ดูนะฮะ โอเคนะครับนี่คือจะเป็นโทนสีแรกนะครับเราอาจจะพบนะครับสีเข้มกว่านี้นะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่พบได้ทั่วไปนะฮะ ไหมฮะ ตัวนี้นะครับก็ยังเป็นงูเห่าไทยนะครับแต่ดอกจันนะครับจะไม่ครบวงนะครับ กล่าวคือมันยังเป็นรูปแบบของ ดอกจันแบบตัวโอนะครับหรือรูปแบบวงแหวนเดี่ยวนะครับเพียงแต่ว่ามันมีการขาดหายครึ่งไปนะครับ ซึ่งซึ่งลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้คนหลายๆคนนะครับเข้าใจผิดนะครับคิดว่ามันเป็นงูเห่าพ่นพิษนะครับแต่จริงๆหลักการดูดูไม่ยากครับคือลักษณะดอกจันนะครับของงูเห่าไทยนะครับคือถ้าเป็นมาตรฐานจะเป็นรูปตัวโอนะครับหรือไม่ก็อานม้านะครับแต่ถ้าเป็นงูเห่าพ่นพิษนะครับก็จะเป็นตัวขอไข่สองหัวนะครับหรือเจ้าจำปีนะครับ เต็มรองเท้าเลยฮะ เนี่ยครับเต็มรองเท้าเลยครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ลองดูนะฮะด้านหลังของเขาบริเวณดอกจันนะฮะ มันจะไม่เป็นตัวโอหรือว่าเป็นแบบอานม้าแบบงูเห่าไทยนะครับแต่คุณจะสามารถเห็นดอกจันเป็นรูปตัว ยู นะฮะหรือว่าเจ้าจำปีนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการดูดอกจันง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าดอกจันของงูเห่าไทยบางตัวนะครับ วงกลมที่ไม่สมบูรณ์มันก็จะขาดแบบนี้แหละโอเคครับนี่คือสีมาตรฐานนะฮะที่เราพบทั่วไปนะฮะเจ้าตัวนี้ก็จะเฟี้ยวฟ้าวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมเอาเก็บก่อนนะครับมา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 นะครับการทำงานนะครับต้องระมัดระวังนะฮะตาต้อง มองตลอดเวลานะครับเพราะงูแต่ละตัวพฤติกรรมแตกต่างกันครับ อ่ะมาดูอีกสีหนึ่งนะครับ โอ้เลี้ยวฟ้าวมากเลย ใจโอ๊ตใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ฮะ ใจเย็นนี่ครับ นี่ก็จะเป็นงูเห่านะครับอีกสีสันนะฮะซึ่งพบไม่ได้บ่อยนักนะครับ ดูพฤติกรรมของเขาครับ คือลองดูสีเขาครับนี่ก็จะเป็นสีนะครับที่โอ้โห ม้วนเลยนะฮะพฤติกรรมแบบนี้ นะฮะเจอไม่ค่อยบ่อยเลยนะครับ มันแปลกไปจากงูเห่าที่ผมพบทั่วไปนะครับแต่ก็ยังเป็นงูเห่าไทยนะครับปกตินะฮะ คือผมต้องอธิบายนะครับว่า อ่าอย่างกรณีนะครับงูเห่าไทยนะฮะ แต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นชนิดเดียวกันแล้วต้องมีอุปนิสัยคล้ายกันไม่ใช่ครับ บางตัวก็จะนิ่งๆนะครับบางตัวก็อาจจะมีอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องให้ความเคารพเขานิดนึงนะฮะ ผมจะใช้ไม้ช่วยดีกว่าเห็นไหมครับแต่นิดเดียวครับเขาม้วนหาทันทีเลยนะครับ ซึ่ง ลักษณะแบบนี้เจอไม่บ่อยฮะ อ่ะลองเอาโอเคครับเราลองมาดูสีสันของเขาครับผม เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นงูเห่านะครับที่เป็นแค่งูเห่าสีขาวนะครับหรือว่าสีเหลืองนวลนะครับ วิธีสังเกตนะครับว่ามันเป็นงูเห่าเผือกหรือไม่นะครับก็ต้องดูที่บริเวณดวงตาครับ โอเค คุณลองดูที่ตาเขานะฮะ อ่า เห็นไหมครับ ดวงตานะครับของงูเห่านะครับที่เป็นงูเห่าเผือกนะครับ หรือสัตว์เผือกทั่วไปนะครับ ส่วนมากดวงตาจะเป็นสีแดงครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นสีดำอยู่นะครับ ยังไม่แดงนะฮะ ดังนั้นนะครับ ต่อให้สีขาวนะครับ แต่ตาดำนะครับ เราจะยังไม่นับว่าเป็นเผือกครับ ก็เป็นแค่ได้แค่งูเห่าสีอ่อนไปก่อนนะฮะ เป็นงูเห่าสีขาวนั่นเอง อ่า นี่ครับ หนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นงูเห่าที่มี สีสันที่คล้ายคลึงกับตัวเมื่อครู่นะครับ แต่ว่ามีลักษณะของความเป็นเผือกครับ แม้จะไม่ได้ขาวโพลนนะครับ แต่ลองดูที่ดวงตาครับ คือถ้าเป็น สัตว์ที่เป็นสัตว์เผือกนะครับ ดวงตาจะมีสีแดงครับ และที่คุณเห็นทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นความแปรผันนะครับในสีของงูเห่าไทยนะครับ กล่าวก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะสามารถแปรผันได้จากสีดำนะครับ กลายเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้าหรือว่าสีแดงนะครับ แต่มันจะค่อยๆลดความเข้มนะครับของสีไปนะครับ เช่นงูเห่าไทยนะครับ ก็จะมีโทนสีหลักเป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดว่ามีความแปรผันนะครับ มันก็จะแปรผันได้แค่ สีเข้มนั้นจะค่อยๆอ่อนลงไปนะครับ จากน้ำตาลเข้มเป็นน้ำตาลอ่อนนะครับ เป็นสีเหลืองๆนะครับ จนไปถึงสีขาวนะครับ นี่ก็คือความแปรผันของสีนะครับ